เรียบร้อยโรงเรียนปทุมรัฐครับพี่น้องสวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ป๋าอำนาจ ทุกท่านครับ เก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหมดทุกแผนกแล้วเหลืออย่างเดียวคือ แผนกบ่หลับบ่นอนเลย ตอนนี้เหลือแต่ระบบเวทีครับ ระบบจอระบบหยังไปเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เมื่อคืนเราทำการแสดงอยู่หม้องนี้แล้วครับ เกาะกลางบัวแดง อำเภอปทุมรัฐครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเพชรบ้านแพง โอ้พี่น้องมาหลายตัวครับ เพื่อน สถานที่ก็สิคับแคบไปหน่อย แต่ก็บ่ถือว่าขี้ร้ายครับ พี่น้องเขา ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ อบอุ่นดีจริงๆ งานมื้อนี้เขามาหลายปีเลยนะครับตั้งแต่ก่อนโควิดมายามใดฝนยามนั้นตาปีนี้จะว่า ดวงดีครับบ่มีฝนมีหยัง ทีมงานเขาไปเบิดแล้วอ้าว เหลือไอ้คำมอส ไอ้มอสถ้าได้ไปตัวนี้พี่น้อง กับรถฟ้านานโอ้เจ็บท้องอยู่แล้วโอ้ตาย ดูแล้วครับ เวทีปีนี้ โอ้สูงทั้งหมดพุ่นนะ2 ชั้นครึ่งตัวนี้2 ชั้นครึ่งเลยนะครับ ปีที่แล้วประมาณสองชั้นหน่อยๆร่วมสเต็ปครับนั่นแหละครับ ส่วนสั้นอาจารย์ดนตรีอยู่พูดบุระ การออกแบบดีไซน์นี่ก็บ่ต้องบอกว่าไผดอกครับ ก็อยากบอกว่า ป๋าอำนาจหรือว่า สร้างสุขเป็นผู้เฮ็ดครับ แต่ว่าดีไซน์โดยก็ พี่น้อง พูดแล้วครับ เวทีปีนี้เหมือนเดิม12 ห้อง 11 ห้องครับ12 ขา ปกติธรรมดา ปกติหมอลำทั่วไปนี่ บางคณะก็12ห้องครับ แต่ว่าของเฮา 11ห้อง 12 ขา 13 ห้อง 12 ห้อง 13 ขา แต่ว่าการดีไซน์สเต็ปเวทีนี่ มันออกแบบ ใกล้ๆเคียงกันครับ แต่ว่า ของเฮานี่ใช้เหล็ก มีแต่เหล็กแบบเหล็กหนาเลยครับ สังเกตพี่น้อง โอ้ครับ สเต็ปแรก ให้ถ่ายเบิ่ง แผ่นแรกหนาเต็มเลยครับ ความยาว แผ่นที่สอง สูงประมาณ 35 เซนครับ แผ่นที่สองก็คือ ด้านกว้างครับ สองพัก พักละ 35 35 ครับ เป็นนั่งร้านพิเศษเลยครับ นั่งร้านพิเศษ ตัวเดียวกันเลย เบิ่งครับ แต่ว่าเหล็กนี่มีแต่บักหนาๆ หนาถึงหนามากเลยครับ เหล็กตัวทัดนี่ประมาณ 6 หุน โอ้ 6 หุนคือนิ้วหนึ่งครับ บ่แน่ใจ เหล็ก 6 หุนแล้วครับนี่ ความหนาตัวนี้เป็นเหล็กหนา 2 ครับ หนา 2 มิล เหล็กกองไม้ขีดกับเหล็กแบบสามสเต็ปครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งแต่โซนนี่ กว้าง 4 เมตร ยาว 4 เมตร 8 ครับ เหล็กคานตัวใน เป็นเหล็กหนา 4 ครับ หนา 4 หนาประมาณ 2 มิลกว่า หนาตึกเลยครับ เหล็กคาน คานกาดใหญ่เลย บ่มียุบ แล้วบ่มีโก่ง บ่มีดุ้ง มีอย่างเดียวคือแข็งแรงกับหนัก โอ้ละครับ หลังจากสเต็ปต่อมาก็จะเป็นหนึ่งสเต็ปอีกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ แล้วไปห้าชั้นท่ออีกครับ ห้าชั้น รอสเต็ปอีก ตัวนี้เป็นสเต็ปในออกไปครับ สเต็ปที่เฮาหลอกออกมาอีกห้องหนึ่ง โอ้ ซับซ้อนครับ การวางโกเกตหรือว่าวางบล็อกกิ้งของสเต็ปเวทีปีนี้ถือว่าซับซ้อนครับ เพราะว่ามาคิดเบิ่งการออกแบบใหม่ เฮาเพิ่มพักบันไดลงมาอีก แต่ละห้องละห้องอีก ยาว กว้างยาวบ่ส่ำกันเด้พี่น้อง บันไดออกมาอีกห้องหนึ่ง ยาวประมาณ 40 เซน เป็นบันไดยาว บางหม่องก็สี่ห้อง บางห้องก็หกห้อง หลายครับ นั่งร้านปีนี้ นั่งร้านแบ็คอาจารย์นักดนตรีนี่ แบ็คหลังอาจารย์นักดนตรีนี่ ใส่นั่งร้านเจ็ดชั้นครับ เจ้าตอนนี้เหลืออยู่3ชั้นเพิ่นรื้อไปแล้ว4ชั้นครับนั่งร้าน7ชั้น ด้านข้าง ที่เป็นอ้อมตัวยูด้านข้าง แบ็คข้างนี่6ชั้นครับ เพื่อประกอบขึ้นไปเพื่อใส่ไฟครับเพื่อความแข็งแรงหรือความสง่าตระหง่านตาของ เวทีแหละครับ6ชั้นขึ้นคานไฟขึ้นเสาพร้อมขึ้นจอครับ6ชั้น6ชั้นครับแบ็คหลังโตสุดหลังสุดปึ๊บ ก็จะเป็นยื่นออกมาจาก แบ็คหลังอาจารย์ดนตรีนี่ประมาณ ช่วงไม้อัดช่วงหนึ่งครับ เมตร 20เพื่อได้เป็นคนนั่งขึ้นเป็นสแตนบายหลังเวทีหลัง เวทีเมนหลังเลยครับ แล้วก็ยื่นออกมาข้างหลังอีก สิเป็นแบ็ค หลัง5ห้องครับ5ห้อง5ห้องสูง6ชั้นครับนั่งร้าน โอ้สเต็ปเวทีปีนี้ถือว่าการออกแบบนี้ บ่ว่าหยังครับปรึกษากันครับสร้างสุข2คนครับระหว่างป๋าอำนาจเพราะว่าเขายกยอดมาให้เรา ป๋าออกแบบเลยจะเอายังไงยังไง ก็สิบอกว่าต้องที่ต้องที่แหละครับแต่ว่าการเม่นเนียนเนี่ยคือผมล่ะครับ ป๋าอำนาจล่ะครับ ผู้ทำจัดทำนี่เป็นสร้างสุขไอ้สุขต้องเอาสเต็ปบันได เพราะว่าปีก่อนทุกปีถ้าเป็นหมอลำมาสาวน้อยเพชรบ้านแพง ใส่บันได6ชั้นครับ ผมก็บ่เข้าใจว่าการดีไซน์มาแต่ที่แรกมันเป็นจั่งใด มีปีนี้ครับเปลี่ยนใหม่รูปแบบบันไดกลางครับซุ้มกลางเพราะว่าเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องคือสิเห็นว่าบันไดกลางนี่คือทรงสง่าเวทีคือทรงสง่าขึ้น คือสูงขึ้นครับเพราะว่าบันไดปีนี้9ชั้นครับ บันไดกลาง สูงใหญ่เพิ่มอีกจากชั้นละ เกือบ60เซนพู้นล่ะครับ ตีไปอีก60เซนหรือ80เซนครับมันสูงขึ้นกว่าเก่าบักหลายเลยครับเพราะว่าหยัง รูปแบบการดีไซน์หรือว่าการหยังนี่เราเฮ็ด แบบใหม่แต่ว่าสเต็ปการเวทีนี่ผมเบิ่งแล้ว5ชั้น5ชั้น5ชั้นไปซอยออกทีละ2ชั้น2ชั้นอีกก็รูปแบบกลางลิฟต์แทงลิฟต์อีกครับ แทงกลางลิฟต์เพื่อไปใช้ลิฟต์กลางแล้วก็เป็นซุ้มของจอ LED ครับตัวนึงเป็นเทคนิคในการดีไซน์นะ ลูกเล่นในการดีไซน์หรือว่าการออกแบบสเต็ปเวที มีแบบมาก็ทิ้งโจทย์มาครับเฮามาคิดแบบเองโดยป๋าอำนาจนี่แหละ แล้วก็เบิ่งพี่น้อง เอาพี่น้อง เจอกันครับมื้อแลงอยู่ครับ สาวน้อยทำการแสดงอยู่อำเภอ เมืองจังหวัดยโสธรครับมื้อนี้เป็นวันลอยกระทง15ค่ำเดือน12โชคดีมีชัยเด้อพี่น้องเด้อเจอกันครับ เจอกันเจอกัน ฝากช่องป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official ให้พี่ให้น้องนะครับ พอได้เชียร์พอได้นั่นนะครับ เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ ตอนนี้กำลังสิเก็บของแล้วครับ บัดนี้สิขออนุญาตบาดคำพี่น้องลงคลิปได้อบัดนี้ เพราะว่าหยัง สิเดินทางต่อ ก็บ่ไกลนะครับ จากนี้ไปบ่กี่กิโลนะครับ ยโสธร แค่หน้าบ้าน เอา ส่ำนี้แหละครับ ฝากช่องป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่อ้อมใจน้องครับ เดี๋ยวมื้อรุ่นเฮาจั่งสิมานำเสนอ ว่าทีมงานเฮาสิไปจั่งใดมาจั่งใด เจอกันใหม่ครับ พุ้นน่ะ พนักงาน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ